เชอรี่แบรนด์รถยนต์ชั้นนำภายใต้บริษัทเชอรี่ออโตโมบิลประกาศเปิดราคาจำหน่าย Chery V ยี่สิบสาม ในตลาดประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีให้เลือกทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว และมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ชาร์จไฟหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ไกลทั้งหมด สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร และ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และสำหรับ Chery V ยี่สิบสาม จะเป็นรถ subcompact SUV พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยในตลาดประเทศจีนจะใช้ชื่อว่า Chery iCar V ยี่สิบสาม ซึ่งจะโดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงกล่องที่ล้ำสมัยแบบ Boxy Design ครับ และภายหลังจากที่เชอรี่ได้ประกาศเปิดตัวรถใหม่อย่าง V ยี่สิบสาม และเป็นการกลับมาในรอบหลายปีของแบรนด์ทำให้หลายคนสนใจว่ารถยนต์รุ่นนี้ที่มีดีไซน์เหลี่ยมสันชัดเจน และมีความเก๋ไก๋อยู่ในตัวนั้น แต่ด้วยตัวเลขทั้งหมด สาม ออปชันที่ทางเชอรี่เขามีให้เลือก ทำให้หลายคนสงสัยว่าจะเลือกรุ่นไหนดี และวันนี้ครับ ทางช่อง Auto Car News จะมากางสเปคเทียบกันว่า สาม ตัวเลือกของรถรุ่นนี้ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ลองเข้าไปติดตามรับชมกันครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอกของทั้งสามรุ่นครับ ซึ่งต้องบอกว่างานออกแบบของตัวรถจะไม่มีความแตกต่างกันมากนัก แต่สิ่งที่แตกต่างกันจะเป็นเรื่องของรายละเอียดย่อยๆ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม จุดครับ ซึ่งทำให้คุณนั้นต้องถามว่าแล้วแบบนี้จะเลือกตัวท็อปกันเลยดีไหม ซึ่งเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ซึ่งข้อแรกที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนของ Chery V ยี่สิบสาม ก็คือขุมพลังและสมรรถนะครับ โดยแบ่งกันอย่างชัดเจนก็คือระบบขับเคลื่อนสองล้อ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับ โดย Chery V ยี่สิบสาม ที่ขับเคลื่อนสองล้อจะมีทั้งหมดสองรุ่นย่อยครับ คือรุ่น Play และรุ่น Plus โดยทั้งสองรุ่นนี้จะใช้พื้นฐานทางวิศวกรรมแบบเดียวกัน คือระบบขับเคลื่อนสองล้อ โดยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร โดยใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเก้าจุดเก้าสาม กิโลวัตต์ และสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง โดยอ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ และยังมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สิบเอ็ด วินาที ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแบบเป็นหลัก และขับขี่ทั่วไปชีวิตประจำวัน ส่วนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือรุ่น Peak ซึ่งจะเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร อัปเกรดแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่โตขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ ทำให้มีระยะทางการวิ่งได้ไกลเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง โดยอ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เหมือนกันครับและยังมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เวลาทำเพียง เจ็ดจุดห้า วินาทีครับ ซึ่งตรงนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูง อัตราเร่งที่เร้าใจยิ่งขึ้น และมีความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ดังนั้นและต้องบอกว่าระยะทางการวิ่งของรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลาง ดูจากยุคนี้แล้วดูน่าจะน้อยเกินไปครับ ที่นำมาใช้งาน ซึ่งมองว่ารุ่นท็อปน่าจะดูสนใจมากที่สุด รวมถึงการจ่ายไฟเข้ากับตัวรถ รุ่นท็อปทำได้ไวกว่า ขณะที่รุ่นกลางและรุ่นเริ่มต้นจะช้าเกินไป ดังนั้นถ้าเทียบงบประมาณต้องเผื่อเวลาการชาร์จไฟและการเดินเท้าด้วยครับ ส่วนจุดที่สองที่นำมาเปรียบเทียบนั่นก็คือระบบความปลอดภัยครับ ซึ่งถึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ ระหว่างรุ่นเริ่มต้นคือรุ่นเพและรุ่นกลางคือรุ่นพลัสที่มีความแตกต่างกันส่วนนี้ทำให้เกิดความห่างของราคา และระบบเหล่านี้อาจจะช่วยชีวิตคุณให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ โดย วี สองสาม รุ่น Play ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น จะมากับระบบความปลอดภัยพื้นฐานครับ ตามมาตรฐาน ส่วนรุ่น Plus และรุ่น Peak สองรุ่นนี้จะได้รับการติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ซึ่งเป็น เอ ดี เอ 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 ระดับ สอง ซึ่งโดยทั่วไปจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันสำคัญดังนี้ครับ ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมรถให้อยู่ระหว่างช่องทางการเดินรถ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า และพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบเตือนมุมอับสายตาเป็นต้นครับ ดังนั้นหากคุณให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง การขยับเข้าไปรุ่น Plus เป็นอย่างน้อยถือว่าคุ้มค่าจากการเลือกใช้ครับ ส่วนจุดที่สามที่นำมาเปรียบเทียบก็คือออปชันภายนอกและโหมดการขับขี่ครับ นอกจากสมรรถนะที่เหนือกว่าในรุ่น Peak ยังมีรายละเอียดภายนอกและฟังก์ชันต่างๆที่แตกต่างออกไป เช่น ขนาดของล้อและยาง โดยรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ซึ่งเป็นรุ่น Play และรุ่น Plus จะมากับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ที่ดูแล้วอาจจะธรรมดา แต่พูดได้เลยว่าบางคนชอบล้อที่เป็นตัวรองมากกว่า ในขณะที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคือรุ่น Peak จะโดดเด่นและดูคมเข้มด้วยซุ้มล้อที่ดูใหญ่โตมากขึ้น โดยมากับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ส่วนโหมดการขับขี่ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ จะมีโหมดการขับขี่เลือกทั้งหมด ห้า รูปแบบครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดคือรุ่น Peak จะมีทั้งหมด หก โหมดครับ โดยโหมดการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือโหมดออฟโรดเพื่อเสริมความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สีของตัวถังที่มีข้อมูลว่าสีส้ม ซึ่งเป็นรุ่นที่โปรโมท อาจจะมีให้เลือกเฉพาะในรุ่นท็อปอย่างรุ่น Peak เท่านั้นครับ ซึ่งหากดูจากตารางเปรียบเทียบที่เราได้ทำมานั้น จะเห็นได้ว่ารุ่นเริ่มต้นซึ่งเป็นรุ่น Play และรุ่นกลางที่เป็นรุ่น Plus จะมีความแตกต่างกับรุ่น Peak ซึ่งเป็นรุ่นท็อปอยู่พอสมควรครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เรานำมาเปรียบเทียบทั้งหมด สาม หัวข้อ ได้แก่ขุมพลังและสมรรถนะการขับขี่ ระบบความปลอดภัย และออปชันต่างๆที่ใส่เข้ามาให้กับ Chery วี ยี่สิบสาม มาถึงจุดนี้หลายคนคงต้องเลือกไม่ถูกว่าจะเลือก Chery วี ยี่สิบสาม ตัวไหนที่ใช่สำหรับคุณ ตรงนี้เรามีข้อสรุปมาให้ครับ สำหรับ Chery วี ยี่สิบสาม ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ หรือในรุ่น Play จะเหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในการออกแบบภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Chery วี ยี่สิบสาม เป็นหลัก และใช้งานในเมือง ไม่ได้ต้องการสมรรถนะสูง และต้องการเป็นเจ้าของในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดครับ ต่อมาในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเช่นกันครับ ก็คือรุ่นกลางซึ่งเป็นรุ่น Plus ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้จะสมเหตุสมผลและคุ้มค่าที่สุดครับสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะได้ทั้งระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ที่ครบครัน ในขณะที่ยังคงรักษาสมรรถนะการขับขี่ที่เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ มาถึงรุ่นท็อปสุดของเขาก็คือรุ่น Peak ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ตรงนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่ความเป็นที่สุด ทั้งในด้านสมรรถนะการขับขี่ อัตราเร่งที่เหนือกว่า ระยะทางการวิ่งที่ไกลขึ้น และมีความมั่นใจทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และมีภาพลักษณ์ที่ดูดุดัน โดยมากับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งนี่ถือว่าเป็นคำตอบที่มีความหรูหรา ดูเท่ และดูสมาร์ท พร้อมกับความดุดันครับ ส่วนราคาจำหน่ายของ Chery วี ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดตัวในไทยไปล่าสุดครับ โดยจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันจากประเทศจีน โดยในรุ่น Play จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น Plus จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อปสุดคือรุ่น Peak จะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ และนี่ก็คือรายละเอียดบางส่วนที่เรานำมาเปรียบเทียบของ Chery วี ยี่สิบสาม ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ